ตำนานผีเด็กน้อยในสวนยาง ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า ยามค่ำคืน เสียงกรีดร้องของแมลงและเสียงยางกระทบกันดังก้องไปทั่ว บรรยากาศอึดอัดปกคลุมไปด้วยความมืดมิด เรื่องราวเล่าขานถึงผีเด็กน้อยในสวนยางแห่งนี้ เด็กน้อยกำพร้าไร้ที่อาศัย อยู่ในกระท่อมเก่าๆริมสวน เขาถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก เติบโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวไร้เพื่อน คืนหนึ่ง เด็กน้อยออกไปกรีดยางตามลำพัง เสียงกรีดร้องของเขาถูกกลืนกินด้วยความมืดมิด ทันใดนั้นพายุฝนฟ้าคะนองก็โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ฟ้าผ่าลงกลางสวนยาง เด็กน้อยถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิต วิญญาณของเด็กน้อยยังคงวนเวียนอยู่ในสวนยาง เขาปรากฏตัวให้เห็นเป็นเด็กน้อยสวมเสื้อขาดรุงรัง ดวงตาสีดำสนิท รอยยิ้มหลอนๆบนใบหน้า ผู้คนที่พบเห็นผีเด็กน้อยต่างเล่าขานว่า เขาจะปรากฏตัวขึ้นในคืนที่มีฝนตก หัวเราะคึกคักวิ่งไล่ผู้คน เสียงหัวเราะของเขาฟังดูน่าสยดสยอง บางคนเล่าว่าเด็กน้อยจะขอขนมจากผู้ใหญ่ หากใครให้ขนมเขา เด็กน้อยจะหายตัวไปอย่างสงบ แต่ แต่หากใครไม่ให้ เด็กน้อยจะโกรธแค้น ไล่ตามและทำร้ายผู้คน มีตำนานเล่าว่า วิญญาณของเด็กน้อยยังคงโหยหาความอบอุ่นและมิตรภาพ บางคนถึงเชื่อว่า บางคนจึงเชื่อว่า หากใครนำตุ๊กตา หรือของเล่นไปวางไว้ที่กระท่อมร้าง เด็กน้อยจะดีใจ และอาจจะไม่หลอกหลอนผู้คนอีกต่อไป เรื่องราวผีเด็กน้อยในสวนยาง ยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา กลายเป็นคติสอนใจ ให้เด็กๆเชื่อฟังพ่อแม่ ไม่ควรออกไปไหนคนเดียว และเตือนใจผู้ใหญ่ ให้ใส่ใจดูแลเด็ก อย่าให้พวกเขาต้องเผชิญชะตากรรมเลวร้าย เหมือนดังเช่นเด็กน้อยในตำนาน เรื่องที่นำมาเล่า จบเพียงเท่านี้ ศักดิ์จัมโบ้ สวัสดีครับ